นี่ขนาดนั่งเฉยๆเหงื่อแม่งไหลเป็นสายน้ำเลย
เฮ้ย กูไก่ไปไหนวะตายแล้ว หมายถามไม่เหลือมงูเห่า สองอย่าง
พญาครับเพื่อมาเหลือม
ถ้าบอกว่าปุ๊บไม่ได้เอาไปนี่มา นู่นในรถ
เมื่อวานแล้วเดียวไม่ต้องเอาไปหรอก
เออเหมือน เหมือนอยู่เกาะลิงเลยเนี่ย
มีที่โล่ง
เหมือนอยู่เกาะลิงเลยแบบอยู่ในศาล
บอกเออเอาไปเถอะช่างมันเรารถกระบะขนได้ก็ขนไปเถอะ
ยังไงไรกูไอ้แหย่เมื่อเช้าถามกูว่าไงไปปิกนิกเหรอ
ปิกนิกเหรอ แจ๋วเลยอ่ะ
ไม่ไม่มีที่ร้องเลยนะ
มีประโยชน์ตอนตอนนี้เนี่ยประโยชน์
เรื่องขนของไว้ใจได้
รถถึงก็วางกับรถ
ร้อนนะ
โอ้
โอ้โห ตัว
เก็บเก็บประมาณ
โอ้กูเรา ได้แล้ว
เก็บเก็บประมาณ
ได้เลย
ป๊อปตัวแรกที่กัดให้กัดกัดกัดหมดเลยไง
ประมาณประมาณ
แดกก็ดี
สายอย่างใหญ่เลย
ลอยตกกระพงมันจะกินไหมคะเนี่ย
จับไม่กินไม่กิน
หรอ
ไม่กินครับ
รู้มากจริง
ที่ไม่เอาใส่กระติกนี้นะ
เฮ้ยเบรกหวานไป เพิ่มเบรกหน่อย เพิ่มเบรกหน่อยเบรกหวานไป
อยู่แล้วอยู่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาอะไรวะ
อีคุดปะวะ
เออ ใช่
อีคุดปะ
เป็นจุดอะ
เฮ้ยไอ้นี่ปลานี่เขาเรียกอะไรวะ เออปลาตะกับ ระวังโดนแทงนะมึงปวดนะมึงไอเนี่ย
หลบดิ
<laughs> ทอดอร่อย แกงส้มก็อร่อย <laughs> โดนแล้ว นี่
เป็นไงล่ะ
ครับกระดีคิงฟ็อกกระดี
เฮ้ย
Kingfrog
ผิด หืม
กระดี Kingfrog
ผิดคิว
กระดี Kingfrog สิบ สิบกรัม นี่ครับ รอดแล้วก็ดี Kingfrog เฮ้ยมึงระวังไอ้นี่มือมึงอะระวังไอ้ปวดนะมึง
รู้แล้ว เรียนรู้ เรียนรู้มา
สายพีอีดูลักคิง
เรียนรู้มา
คันมอคเคเล่ครับ
มีนี่ไหม
โดนแล้วโดนแล้วอืม
โอ้โหหมอตะกับ หมอตะกับ
อุ้ยหลุด yes เฮียใหญ่
ปั่นเกินไปเล่นก่อนนะ
ใหญ่น่าไซส์เรากูกลัวมันยอน
มันไม่ได้กินที่เกี่ยวมัน
กูกลัวมันยอนไง
อยู่แล้ว
ปลาอะไรวะ
น่าจะเป็นเราพี่
เหรอ
เออ น่าจะเป็นเรา
เดี๋ยวค่อยเล่น
ไม่ใช่ หมอตะกลับเหมือนเดิม
เหรอ <laughs> เกี่ยวมาปะเนี่ย
เกี่ยวหาที่ช้อนนี่
<laughs> ว่าแล้วเอียงมาเลย
ที่ช้อน
มีที่ไหนล่ะ
ที่ช้อน
ยกเลย ไปลากไปข้างๆอ่ะยกเลย
เปิดกระจกดูเลยกลัวไม่ชัด
<laughs> ไอ้นี่หมานหมอตะกับนี่ <laughs> อ่ะอันเดียว
หมอตะกับหมอตะกับ
หมอตะกับนี่ครับ เกี่ยวข้างมาเลยครับตัวนี้ หมอตะกับ
โหหลุดกัน กระโดงโผล่เหมือนฉลามเลยว่าย
เฮ้โอ้แม่งไม่เล็กเนี่ย หม้อดีๆอ่ะแม่งโผล่ขึ้นมา จันจันต้องสิบปีปี แล้วมันเข้าไปบ้าน สองตัวแล้วไปกับมันเนี่ยจัน
ไล่หวดใจคอคนละมุมอ่ะหวดกันไม่
โอ้โห หลุดจีแก้ว
เนี่ยปลามันเริ่ม
กดกดเลย กดกดเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยนี่ก็ว่าเยอะจริงๆว่ะ
ชิบหาย
โอ้โห
เล่นเล่นเดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็หลุด
เยอะจริงๆ
กูได้หม้อแล้ว
<laughs> เยอะจริงๆครับหมอตะกับ <laughs> อืม อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ย อะไรเอ่ย โอ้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 อะไรเอ่ย ไอ้ยะ เรียบร้อย ตะกับอีกแล้วครับ เข้าปากครับ หมอตะกับหมอตะกับครับ นี่วันนี้หมอตะกับเข้าครับ โดนนะโดนนะ โดนนะ ฟ้า
ใหญ่ไหม
โลกว่า อืมดูแล้วเดี๋ยวดูกูดูก่อนมันติดไอ้กิ่งเงี้ยง
เต็มเลยเต็มปาก
เออครบครบนี้ได้ สบาย
เร็วเร็ว สวย
โอเค โลกว่า
น่าจะมาก่อนเนี่ย
<laughs> พลาดแล้วมึง เรียบร้อยครับ กระดี่ Kingfrog
เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> ไอ้ห่านึกว่าโดนปลา นี่ครับเรียบร้อยครับกระดี่ Kingfrog ครับ สิบกรัมครับ กระดี่ Kingfrog ขนาดสิบกรัมครับตีไปเรียบร้อยเลยครับ หมายกึ่งธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับเป็นปลาที่มันเข้ามาเองนะครับไม่ได้เลี้ยง บุฟเฟ่ครับ บุฟเฟ่สามร้อย โอเคครับถือว่า รอดแหละ <laughs> ถือว่ารอดอยู่ <sighs>